ไปกราบอนุสรณ์สถาน บรรลุธรรมหลวงปู่ขาว อนาลโยบ้านลงคอดอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่โดย พระครูสุพัฒนเขมคุณเกษม วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ วันที่สาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เดินทางไป ธุระในเมืองเชียงใหม่และกลับมา มาถึงปุ๊บก็ท่านก็จะได้เห็น ที่ตำบลหลงคอดนะครับอำเภอพร้าว ตรงบริเวณนี้ท่านใกล้ๆกับถนนเส้นทางเชียงใหม่พร้าว หมายเลขทางหลวง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ จะเห็นท้องทุ่งนาเหลืองอาราม และก็มีสีขาวงดงาม อยู่ด้านข้างหน้าของภูเขา ก็เป็นรูปปั้นของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นชาวอุบลราชธานี แต่ท่านไปอยู่ประจำสุดท้ายที่ จังหวัดหนองบัวลำพูคือวัดถ้ำกลองเพล สถานที่แห่งนี้เป็นที่ท่านได้บรรลุธรรม ท่านพิจารณาต้นข้าวนะครับต้นข้าวว่าทำไมต้นข้าวจึงงอกเป็นต้นข้าวได้ก็เพราะข้าวเปลือกทำไมข้าวเปลือกจึงเป็นต้นข้าวได้ ก็เพราะมีเชื้อเพราะมีเชื้อจึงมีต้นข้าว ถ้าข้าวเปลือกไม่มีเชื้อก็ไม่มีต้นข้าว ถ้าเราทำลายเชื้อหักข้าวเปลือกทิ้งก็จะไม่งอกเป็นต้นข้าว เราทำไมจึงต้องเกิดเป็นคน ก็เพราะอะไรเพราะว่าเรา ยังมีเชื้อคือ กิเลสทั้งหลายกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเป็นต้น ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดฉะนั้นเราพิจารณากลับไปกลับมาหลวงปู่ขาวท่านพิจารณาณบริเวณแห่งนี้และท่านก็ได้บรรลุธรรม แล้วก็ไปอยู่ข้างในนะครับข้างใน สถานที่ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะครับ บริเวณที่จะเข้าไปนี้สวยงามเหลือเกิน กำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและก็ทำให้สวยงาม นะครับบริเวณนี้ เป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจใครเข้ามาแล้วก็จะมีแต่ความอิ่มเอมเปรมปรี สุขกายสุขใจเหลือเกิน นี่คือสถานที่ เป็นที่พระอริยบุคคลองค์หนึ่งได้เกิดขึ้น ที่อำเภอพร้าว นอกจากหลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่น ท่านก็มารู้ธรรมที่อำเภอพร้าว หลวงปู่พรหม อีกหลายๆหลวงปู่ท่านก็มาแสวงหาธรรมณที่นี่เพราะ เมืองนี้เป็นเมืองแห่งแดนอริยะเป็นเมืองสงบ เราดู บริเวณนี้ ดูแล้วก็ ก็ต้องขอบใจขอบคุณสำหรับผู้ที่มีศรัทธาที่มาทำไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่อ่านประวัติหลวงปู่ขาวว่าท่านไปยังไงมายังไงและตรงนี้สำคัญแก่ท่านอย่างไรบ้าง นะ เราก็จะไปมองเห็นรอบๆอย่างนี้อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นบันไดลงนะครับ เราขึ้นตรงนี้ลงตรงนี้แต่เป็นแบบธรรมชาตินะครับไม่มีขั้นบันได เราค่อยๆขึ้นไปอย่างมีสติ ถ้าเราขึ้นไปอย่างมีสติแล้วเราก็จะไม่พลาดจะไม่เกิดอันตรายแต่เป็นการเดินแบบมีสตินะครับ เรามองอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณบริเวณลานจอดรถ และมองไกลๆเห็นหลวงปู่ขาวนั่งสง่างามอยู่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆนะครับ
เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย
ตอนนี้ก็
วันนี้ ได้มากราบ หลวงปู่ขาวอนาลโย
กำลังพูดถึงเรื่องของ
ซึ่งเป็นรูปปั้น
หลวงปู่ขาว
สถานที่ตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านได้มาปฏิบัติธรรมและรู้ธรรมณที่นี่ ลูกศิษย์ลูกหาจึงได้ สร้าง เป็นอนุสรณ์สถานขึ้นมา ว่าเป็นสถานที่ หลวงปู่ท่านได้รู้ธรรม ฉะนั้นเดี๋ยวก็จะ ให้ท่านได้ชมสถานที่ พอสมควรนะครับ
นะครับตรงนี้แหละครับเราอยู่ตรงหน้าที่หลวงปู่ขาวแล้วเรามองไปด้านทิศตะวันออกนะครับ วันนี้อากาศดีมากเหลือเกิน ท้องทุ่งนาก็กำลังเหลืองอารามเป็นทุ่งรวงทอง บนท้องฟ้าก็สะอาดสะอ้าน มีแต่ความผ่องใส และก้อนเมฆ แล้วก็มาพิจารณาถึง ต้นข้าวอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้ว่า มีความสำคัญต่อ หลวงปู่ขาวอย่างไรบ้างนะครับต้องขอบคุณ ต้นข้าวด้วย นี่ก็บริเวณ ด้านพื้นล่างนะครับ ถ้าเราอยู่พื้นล่างจะมองเห็นอย่างนี้เหมือนกับถ้ำทำเหมือนกับถ้ำเลย แต่เป็นถ้ำนั่นแหละข้างในก็เป็นถ้ำสามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ อ่าเป็นถ้ำ และจะมีต้นไม้แมกไม้ที่ว่าสรรหามาปลูกใหม่นะครับ นี่แหละครับเราอยู่ใกล้ๆมองแงนขึ้นไป จะมองเห็นแบบนี้นะครับ นี่หลวงปู่ขาวท่านก็นั่งจ้องไปทางทิศตะวันออก ท่านรู้ธรรมตรงนี้ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็จะ พยายามที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะให้ ได้รู้ธรรม ได้เห็นธรรมเหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านเดินทาง ถึงนิพพานแล้ว เราก็จะเดินทางเหมือนกับที่ท่านถึงนะครับ ขอน้อมกราบสักการะ หลวงปู่ขาวอนาลโย ด้วยความเคารพ รัก อย่างสูงยิ่งขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ ท่านสาธุชน ผู้ชมผู้ฟัง โดยทั่วกัน และขอให้ได้ปฏิบัติธรรมเข้าถึงมรรคผล นิพพานดังที่หลวงปู่ขาวท่านไปแล้ว ท่านถึงแล้ว แม้เราจะไม่ถึงก็ขอให้ เริ่มสร้างบุญ สร้างบารมี เพื่อที่จะเข้าไปถึงซึ่ง มรรคผลนิพพานเช่นหลวงปู่ทั้งหลายหลวงปู่แหวนหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาว หลวงปู่ตื้นหลวงปู่สิมหลวงปู่เทศหลายรูปหลายองค์ณบริเวณ อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละครับ นัตถิ สันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชน ผู้ชมผู้ฟังโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร